ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่ พี บี Easy Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วัตเตอร์ฟักกับเกมฟีฟ่า ยี่สิบสาม ครับ และวันนี้เรามาอยู่กับโนอาเช่นเดิมครับ ในส่วนของซีรีส์ Nottingham Forest ขอพักเบรกไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้บอกเลยว่าโนอาลุยฟุตบอลโลกนะครับผมถือว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังโฟกัสและก็ตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่เราลุยรอบแบ่งกลุ่มไปเรียบร้อยครับ เราชนะรวดทุกเกม และตอนนี้เราเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อยในฐานะทีมชาติอังกฤษครับทุกคน และทีมต่อไปที่เรามีสิทธิ์จะเจอในรอบน็อกเอาท์จะเป็นทีมอะไร เราไปลุ้นกันเลยแล้วกันนะครับผมจัดไป ป่ะ และทีมที่เราจะเจอคือโมร็อกโกนั่นเองโอ้โห โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปดูก่อนนะครับผมนอกจากทีมเราในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย FIFA World Cup โมร็อกโกเนี่ยทีมอื่นๆเขาเจอกับใครกันบ้างครับไปดูกันทีมอื่นๆนะครับผมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับฟินแลนด์ก็แพ้โปรตุเกสไปแล้วนะครับผม สามศูนย์ นะครับบราซิลถล่มออสเตรียไป สี่สอง ครับส่วนวันนี้เป็นคิวของอังกฤษโมร็อกโกฮังการีและก็ฝรั่งเศสส่วนอีกสี่คู่นะครับเขาแข่งกันไปแล้วครับก็จะเป็นเบลเยียมเฉือนเยอรมันไป สองหนึ่ง ครับโอ้ยคู่นี้น่าสนใจนะส่วนอิตาลีก็เฉือนเนเธอร์แลนด์ไป สองศูนย์ ครับสเปนถล่มไอซ์แลนด์นะครับผมกลุ่มเดียวกับเราไป สี่สาม นะครับผมแล้วก็นอร์เวย์นะครับผมนอร์เวย์ชนะอาร์เจนตินานะครับผมโอ้ยอาร์เจนตินาตกรอบอะดิเฮ้ยเพราะว่ายิงจุดโทษอย่างนี้นี่คือจบเลยนะครับโอ้โห เรียบร้อยแสดงว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยแข่งกันไปแล้วราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเบลเยียมเข้ารอบอิตาลีเข้ารอบสเปนเข้ารอบนอร์เวย์พลิกล็อกเข้ารอบเฉยเลยแล้วก็จะเป็นโปรตุเกสเข้ารอบบราซิลเข้ารอบวันนี้ก็เป็นคิวของเราฝรั่งเศสและก็อังกฤษนั่นเองครับผมโอเคจัดไปกับโมร็อกโกในเกมนี้เกมเดียวรู้ผลนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกเกมที่เราลุยนะต่อจากนี้ คือต้องโฟกัสจัดๆเลยฮะทุกคนเสือตัวจริงคาดว่าจะลงของอังกฤษวันนี้ครับก็แน่นอนครับเริ่มต้นที่แรมสเดลโตโมริถือว่าขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ตัวหลักได้อย่างดีเยี่ยมคู่กับโกเมสแล้วมีเทรนต์และก็ชิลเวลครับวันนี้กาลาเกอร์คู่กับเบลลิงแฮมซึ่งก็ดูจะลงตัวที่สุดครับสามตัวรุกก็จะเป็นโฟเดนส์เมาส์ซาก้าและก็หน้าเป้าคือวิลเลียมโนอาครับส่วนฝั่งของโมร็อกโกที่เราต้องระมัดระวังครับก็อาจจะเป็นพวกฮาคิมซีเยตปีกขวาแล้วก็แบ็คขวาของโมร็อกโกคืออย่างฮาคิมี่เนี่ยคืออันตรายนะ คือกาบขวาของโมร็อกโกถือว่าอันตรายมากแล้วก็กองกลางตัวรับอย่างอัมราบัตถือว่าเราได้รู้จักเขาดีอยู่แล้วครับใน Nottingham Forest Series เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องระวังให้ดีทุกคนอ่ะ let's go ในเกมแรกครับทุกคนไปละอะไรครับผมเกมเดียว รู้ผลครับเรียกว่าถ้าเกิดเสมอในเวลาอย่างไรก็ตามจะยิงจุดโทษและจะได้รู้กันครับผมว่าวันนี้ใครจะได้ไปต่อระหว่างอังกฤษของเราและก็โมร็อกโกของอัมราบัตนะทุกคน และสำหรับใครที่กำลังคาดหวังว่าเฮ้ยหลังจากจบซีรีส์ของโนอาตลอดอาชีพการค้าแข่งแล้วเนี่ยจะมีซีรีส์ของโนอาในเวอร์ชั่นผู้จัดการทีมหรือเปล่าผมตอบได้เลยว่ามีแน่นอนครับรอติดตามเลยและวันนี้แมตช์คาดหวังของเซาเกตคือ แปดจุดห้า เรตติ้ง โอเคแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จสิบครั้งในครึ่งแรกครับทุกคนโอเคจัดไปเอาละครับโฟกัสกันและเกมเริ่มเลยครับ FIFA World Cup รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับเกมนี้เจอกับโมร็อกโกเรามาในฐานะแชมป์กลุ่มครับ อัมราบัตไม่ไม่ฝืนเลยครับอัมราบัต แล้วดูครับโมร็อกโกนี่ก็คือไปแบบชิวๆเรื่อยๆอะ และจังหวะนี้เราลงมาช่วยเกมรับแบบต่ำจัดๆครับเพื่อไม่ให้โดนเจาะง่ายๆอัมราบัตเปิดเข้ามาลูกนี้ออกไปด้านซ้ายแล้วพักหนึ่งที่เทรนต์มัวแต่จ้องจ้องแล้ว ยังสามารถบล็อกได้อยู่ครับ แล้วจังหวะนี้ซีเอชออกมาฮาคิมี่บอกแล้วทางขวาอันตรายวนเข้ามาแล้วยิงติดฮาคิมี่อีกครั้งหนึ่งฮาคิมี่แล้วฮาคิมี่โดนปั๊มไปจากชิเวลเอาสวยแล้วจังหวะนี้สวนกลับมาแล้วแล้วขอบอลออกมาด้านข้างไปเลยครับโนอาแล้วโนอาพาสวนโนอามาแล้วโนอาพาสวนโนอามีความเร็วและโนอาจังหวะนี้เอี้ยวยิงและเรียบร้อยเป็น หนึ่งศูนย์ จากอังกฤษโดยการสวนกลับเพียงครั้งแรกของวิลเลียมโนอาไปแล้วอะไรเงี้ยโอ้โหคมกริบเลยถ้าเปรียบง่ายๆเนี่ยเหมือนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และลูกนี้ถือว่ายิงแบบเด็ดขาดไม่ได้แรงแต่เน้นทิศทางแล้วก็โอ้โหดูครับ ยิงอ้อมผู้รักษาประตูของโมร็อกโกไปเลยครับ คือต้องบอกก่อนว่าผู้รักษาประตูของโมร็อกโกเนี่ยเขาเก่งกาจในเรื่องของการเซฟจุดโทษนะถ้าสมมติว่า เราจะจบภายในเวลาจบได้ก็ดีถ้าเกิดยื้อไปบอกเลยว่าเหนื่อย แต่ว่าตอนนี้เราได้มา หนึ่งศูนย์ เลยครับครองบอลของโมร็อกโกเนี่ยครองบอลราวๆสิบสองนาทีเราสวนมาครั้งเดียวนี่เป็นประตูเลยครับเอาละฮะ เอาเรื่องจะจัดเลยครับ หนึ่งศูนย์ แล้วครับแล้วยิงทุกนัดหรือเปล่าครับเนี่ยโนอาเอาจังหวะนี้ทำได้ดีแล้วจังหวะนี้โนอาเห็นตรงกลางเอาเมสันเมาส์เมสันเมาส์หลุดขึ้นมาแล้วเมสันเมาส์กดขวาแล้วเรียบร้อยโอ้โหอังกฤษ ไปแล้วครับจังหวะนี้ถือว่าโมร็อกโกพลาดสองครั้งเป็นสองประตูโอ้โหเป็นการลงโทษที่โคตรจะเดือดของอังกฤษ โอ้ให้ตายครับผม คือโมร็อกโกออกบอลพลาดแล้วโนอาตัดได้ปุ๊บส่งให้เมสันเมาส์เหมือนจะช้าครับเมสันเมาส์แต่ว่ายิงคมเกินโอ้โหและเป็น สองศูนย์ ไปเลยโอ้อังกฤษชุดนี้ครับ ถือว่ามาดีเหมือนกันปีนี้มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะเข้าสู่รอบเรียกว่าลึกจัด เอาละมาต่อที่ฮาคิมิ ฮาคิมิจะ สามารถทำอะไรได้ไหมโอ้ไม่ได้แล้ว ซี เอส พลาดไป แล้วต่อบอลกันดีด้วยครับชุดนี้ของอังกฤษมงเสยได้ดีจะจัดแล้วจังหวะนี้โฟเดนส่งออกมาด้านข้างแล้วสวนกลับอีกแล้วของโนอาแต่บอลไม่เชื่องเท่าไหร่บอลไม่เชื่องเท้าแล้วโนอาชิปเข้ามาโฟเดนมงแล้วอีกครั้งโฟเดนยิงแล้วเรียบร้อยปิ้นเป็น สามศูนย์ โอ้โหจบแล้วครับ โอ้โหเป็นการลงโทษของทีมชาติอังกฤษที่โมร็อกโกบอกว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวครับสามครั้งในการบุกคือสามประตูที่อังกฤษได้โอ้โหน่าเห็นใจเหมือนกัน แล้วยกเข้ามาถือว่าใช้ได้ครับชิปเข้ามาแต่โฟเดนมงลูกนี้มันไกลแต่ว่าบอลเจ้ากรรมมันก็ยังกลับมาเข้าทางของโฟเดนอีกหนึ่งครั้งแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูเขาเซฟไม่ไหวบอลปริ้นเข้าไปและ สามศูนย์ โอ้โหแทบจะตีตั๋วเข้ารอบต่อไปแล้วอังกฤษ ไม่สามารถเบรกได้เลยครับคือกองหลังของโมร็อกโกอ่ะพอหลุดปุ๊บเนี่ยโนอาดวลเดี่ยวแล้วโอ้โหเหงาทุกคนเลยครับ แต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับยังเหลือเวลาเยอะมากๆราวหกสิบนาที และฮาคิมิเปิดเข้ามาด้านในอัมราบัต จังหวะนี้เราโอ้อ้อมมาสวยแต่ว่าล้ำหน้าไปจากฮาคิมิโดยการ overlap ครับ โอ้แต่จังหวะนี้เนี่ยเราเล่นค่อนข้างที่จะมีวินัยนะเพราะเราลงมาช่วยเกมรับแบบดีมาก โนอาออกซ้ายไปจังหวะนี้แล้วเคลื่อนพลมาโนอาใช้ความใหญ่แล้วโนอาเจอแล้วโนอายังคล่องจะจัดออกมาด้านข้างแล้วดึงตัวประกบเมาส์ตรงกลางหลุดมาแล้วแล้วโซโหบุกโยซาก้าไปเลือกเล่นผิด play ไปหน่อยโอ้โห แล้วโนอาออกขวาไปโอ้โหช่องนี้สวยมากๆแล้วเมสันเมาส์โนอาหลุดขึ้นมาจังหวะนี้เปิดออกมาด้านขวาแล้ว ไปเลือกซาก้าซะหมดเลยโอ้โหเรารออยู่ด้านในแม่ไม่มีใครสนเลยอะโอ้โห ออกมาด้านข้าง แล้วเบลลิงแฮม ส่งมา ชิงมาโอ้โหออกมาสวยมากๆแล้วโนอาหลุดมายิงแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหเป็นการแทง killer pass ที่โคตรจะดุของ จูดเบลลิงแฮม โอ้โหแล้วยืมท่าดีใจของเวนรูนี่มาแล้วทางด้านของวิลเลียมโนอา เอาเรื่อง อูจูดเบลลิงแฮมแทงมาแบบเวอร์มากลูกนี้โอ้โหเป็นช่องที่ไม่มีใครคิดครับ แล้วโนอามันทันด้วยประเด็นนะโอ้โหมันก้าวยาวๆแล้วดู มาด้านหน้าของกองหลังเล็กน้อยแล้วก็คมด้วยครับโอกาสครึ่งหลังครั้งแรกแล้วเป็น หนึ่งประตูไปเลยครับแล้วก็เปลี่ยนอีกหนึ่งรายครับเป็นเบนไวท์ครับลงมาแทนโจโกเมส ออกมาขวาฮาคิมิ ปั๊มมาได้แล้ว จังหวะสองเบลลิงแฮม มาที่ตรงกลางและยิงไกลเบนไวท์ปะทะแล้วแรมสเดลเก็บได้ แรมสเดลครับทดเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้นเลยครับอุ่นน่าจะใกล้หมดเต็มทนแล้วครับเรียบร้อย ทีมชาติอังกฤษครับ เข้าสู่รอบต่อไปในฟุตบอลโลกแบบ easy ครับเกมนี้ไม่ได้ยากครับต้องไปลุ้นกันว่าในรอบต่อไปเราจะเข้าไปเจอกับใครวันนี้เราผ่านโมร็อกโกได้ในสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งและเบิ้ลเลยครับของโนอาสองประตูวันนี้ก็ยังคมกริบเหมือนเดิมและยิงทุกนัดจริงๆตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดนี้ครับสี่นัดมาแล้วในฟุตบอลโลกทำทุกวันจริงๆครับประตูเนี่ย <laughs> จบกันไปครับวันนี้ทำเรตติ้งจริงๆแล้วเนี่ยเซาเกตก็เข้มไปหน่อยนะจริงๆแล้วเนี่ยเรตติ้งของ โนอาเนี่ยเขาได้ แปดจุดสี่ แต่ว่าเซาเกตต้องการ แปดจุดห้า ไงมัน ศูนย์จุดหนึ่ง <laughs> ไม่หยวนให้เลยถือว่าเออแหมนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะคุณพี่เซาเกต และก็โอ้โหสุดช็อกครับฝรั่งเศสตกรอบแพ้ฮังการี สองหนึ่ง วัด บ้าบอจะจัดทุกคนโอ้โห เรียบร้อยแต่อย่างนี้กลายเป็นว่า ทีมยักษ์ใหญ่พลาดท่าไปสองทีมแล้วครับคืออาร์เจนตินาครับแพ้นอร์เวย์แล้วก็ฝรั่งเศสพลิกล็อกแพ้ฮังการีไปแล้วเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบต่อไปจะเป็นใครครับทีมต่อไปที่เราต้องเจอในฐานะทีมชาติอังกฤษจะเป็นทีมไหนไปลุ้นกันครับทุกคนจัดไป และทีมต่อไปเราเจอฮังการีครับโอ้โหแต่จริงๆก็ถือว่าเราโชคดีนะเพราะว่าฮังการีมันตบฝรั่งเศสมาแต่เราก็ประมาทไม่ได้เนื่องจากฮังการีก็ตบฝรั่งเศสนะเว้ยฝรั่งเศสนี่คือแชมป์โลกนะมันตบไปแล้วแสดงว่ามันต้องมีดีอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องโฟกัสเหมือนเดิมคู่อื่นๆนะครับที่ผ่านเข้ารอบเข้ามาก็เป็นเบลเยียมปะทะกับอิตาลีสเปนเจอนอร์เวย์ซึ่งนอร์เวย์ตบอาร์เจนตินามาสเปนก็ประมาทไม่ได้ส่วนโปรตุเกสเจอบราซิลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์และอังกฤษเจอฮังการีแต่เอาจริงๆนะถ้าเกิดพูดถึงชื่อชั้นเนี่ยอังกฤษดีกว่าฮังการีเยอะก็มีโอกาสมาแล้วที่เราจะเข้าสู่รอบต่อไปเอาล่ะทุกคน ถือว่าตื่นเต้นจะจัดละจังหวะนี้ มันไม่มีเสื้อแขนยาวของอังกฤษอ่ะมันกลายเป็นว่าเป็นเสื้อทับในซะแล้วโอเคแต่อย่างนี้ก็โอเค <laughs> อย่างนี้ก็ได้แหละอ่ะ เอาทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเดินหน้ากันต่อไปในศึกฟุตบอลโลกครับทุกคนนัดต่อไปกับฮังการีและเป็นนัดที่สองของ part นี้ทุกคนจัดไปวันนี้เราโฟกัสเต็มที่ในรอบ quarter final เจอกับฮังการีครับทุกคนไปดูสิบเอ็ดตัวจริง line up กันก่อนแล้วกัน line up สิบเอ็ดตัวจริงก็อังกฤษมาในชุดเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งสำคัญอยู่เพราะว่าโจโกเมสในเกมที่แล้วเล่นไม่ดีเป็นเบนไวท์ลงมาแทนแต่ว่าที่ผมยังสงสัยคือกาลาเกอร์ยังคงได้ลงอยู่ทุกนัดผมไม่รู้เหมือนกันว่าลูกรักเซาเกตหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานเป็นกองกลางที่เสียบอลเยอะที่สุดในทีมแต่ว่าก็ยังได้ลงอยู่ครับทั้งๆที่มีเดแคนไรซ์รอบ quarter final ครับกำลังเข้ามา ตอนนี้ของทีมชาติอังกฤษครับหกประตูในสามเกมที่ผ่านมาของโนอาถือว่าเดือดเหลือเกินครับทัวร์นาเมนต์ ฟุตบอลโลกไม่ง่ายครับสี่ปีมีครั้งหนึ่งและโอ้โหวันนี้โดดเด่นเหลือเกินคือถ้าเกิดสมมุติว่าโนอายังอยู่ทีมเล็กๆเนี่ยเราก็อาจจะพูดอนุมานได้ว่าเฮ้ยจบทัวร์นาเมนต์เนี่ยเนื้อหอมแน่ๆแต่ว่าตอนนี้มันอยู่กับบาร์เซโลนาไงมันจะไปไหนอีกอะทุกคนมันคือแบบ ถ้าพูดถึงมันคือทีมระดับสุดกราฟแล้วนะบาร์ซ่ามาดริดครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะย้ายอีกครั้งก็น่าจะเป็นเรื่องของความชอบแล้วแหละเออ วันนี้เรตติ้งคาดหวังคือ แปดจุดห้า ทุกคน ครองบอลให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคแสดงว่าวันนี้เซาเกตเน้นครองบอลนะเจอกับฮังการีครับรอบ quarter final และเกมเริ่มแล้วเลยครับ แล้วเปิดมาจังหวะนี้ เชฟเฟอร์ เขาตัดได้ดีแล้วดูครับฮังการีไม่ธรรมดาครับชนะฝรั่งเศสมาแล้วเลยครับ แล้วขอบอลจากด้านหน้าบุกโยซาก้าส่งไม้และช่องนี้วนมาแล้วโอ้โหไม่ได้พลิกพลิกปุ๊บเจอปั๊บเลยครับโอ้โหวันนี้ โอ้เกือบแล้วครับ <laughs> เริ่มต้นมาไม่ดีเท่าไหร่แล้วโฟเดนจังหวะนี้แล้วเราขอโฟเดนยกขึ้นมาสวยๆอ้อมมาจังหวะนี้เอาบอลลงเฉียบแค่ไหนแล้วโนอายิงเลียนเรียนแล้วเรียบร้อยเป็นหนึ่งศูนย์โอ้โห จังหวะฉาบฉวยของวิลเลียมโนอาและก็ฟิลโฟเดนเข้าขารู้ใจกันเวอร์ โอ้โหเป็นหนึ่งศูนย์เลยครับฮังการีบอกโดนลูกอย่างนี้อีกแล้ว คือถ้าทุกคนเห็นนะหลังๆเนี่ย อังกฤษจะใช้บอลหลังลายบ่อยมากและนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่โอ้โหทำได้ดี วิลลี่เออร์บานครับกองหลังตัวเก่าเอาโนอาไม่อยู่เนื่องจากสรีระมันคนละเบอร์กันเลยครับไม่กล้าทำฟาวล์ด้วยตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นความคมของโนอาหนึ่งศูนย์ไปแล้วยิงทุกนัดจริงๆวิลลี่เออร์บานวิลลี่เออร์บานเกือบช้าไปแม่ และจะข้ามฟากมาจังหวะนี้แม่นแค่ไหนบอลตกพื้นแล้วชิเวลชิเวลเอาชิเวล ยังได้อยู่ครับเปิดมาที่โนอาแต่ขึ้นยากไปหน่อยโนอาหักหักกลับมาแล้วโนอาเล่นแคบๆมาวนกลับมาตั้งกันใหม่ส่งเข้ามาที่กาลาเกอร์มาต่อเมสันเมาส์แล้วโนอาโนอาเลือกซ้ายสุดไปครับจังหวะนี้เข้าจุดแล้วเบนชิเวลเปิดเข้ามาแล้วบูโยซาก้าวนออกมาแล้วโนอาไปทับทางกับเพื่อนโนอาฝืนโนอาฝืนแล้วยิงเสาแรกไปโอ้โห ยังฝืนได้ดีนะครับด้วยความใหญ่ของเขาเลยครับ จับวิ่งเข้ามาเปิดเมสันเมาส์เปิดมาเสาแรกโนอาขึ้นหม่งไม่ถึงอยู่ด้านหลัง แล้วเป็นบูโยซาก้าเก็บได้ ออกมาขวาแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาด้านใน เคาะกันอยู่หัวกะโหลกแล้วโนอาโนอาม้วนม้วนอยู่แล้วไปเร็วไม่ได้โนอาออกมาก่อนครับคลายออกมาให้มัน ดึงช้าอังกฤษไม่เร่งรีบมากมาที่กาลาเกอร์แล้วพลิกมาแล้วจังหวะนี้ส่งให้บุกโยซาก้าอ้อมหลังมาสวยๆบุกโยซาก้าเปิดเข้าด้านในเมสันเมาส์กดขวาแล้วเซฟโอ้โหกูลาซิช ในครึ่งหลังนะตรงนี้ของฮังการีแล้วก็ทีมชาติอังกฤษเอาแย่งมาได้โนอาวนออกมาแล้วดูครับโอ้โห turn มาสวยมากจังหวะนี้ไปแล้วโนอาขอบอลหลุดขึ้นมาโนอาตั้งป้อมยิงขวาแล้วดูเซฟโอ้โห เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแล้วเปลี่ยนอะไรครับผมคู่เดิมครับริชเจมลงมาเป็นแบ็กซ้าย แทนเบนชิเวลแหละครับ โซบอสไล และยังได้อยู่ครับริชเจมส่งต่อมาแล้วโนอาติดเครื่องโนอาติดเครื่องส่งออกไปแต่แม่ช่องนี้ไม่ทะลุอีกแล้วเลยครับวันนี้จ่ายบอลไม่ดีแล้วฮังการีสวนขึ้นมาบอกเลยว่ามาถึงโรแลนซาไล แล้วเชฟเฟอร์เชฟเฟอร์มาที่โซบอสไลยิงปั่นปั่นแต่เซฟได้ที่แรมสเดลโอ้โหแรมสเดลก็ยังช่วยทีมได้อยู่เลยครับ ต้องลงมาช่วยเกมรับแล้วครับครึ่งหลังไม่ได้ครองบอลไม่ได้ทำอะไรเลยเปิดมาเสาแรกมงเช็ดมาแล้วสวนกลับหรือเปล่าจังหวะนี้ต่อไปโนอาโนอาล็อกเข้าด้านในแล้วโนอาไปแล้วใหญ่กว่าโนอาใหญ่กว่าแล้วโนอาโอ้โหมาได้ไงวิลเลียมวิลเลียมโนอาหลุดมาแล้วกดเรียบร้อยโอ้โหโซโร่ครึ่งสนามเอาเรื่องจัดๆของวิลเลียมโนอา โอ้คือ โมร็อกโกที่รอยหลังอยู่เนี่ยอยู่คนสุดท้ายอ่ะเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆแล้วพอโดกระชากหนีเนี่ยคือด้วยสรีระมันห่างกันเกินและจบเลยครับมันไม่สามารถที่แซะได้น่าจะเป็นแบ็กซ้ายของเขาครับฮังการีเอาโนอาไม่อยู่ครับเร็วกว่าก็จริงนะทางด้านของแบ็กซ้ายแต่ว่าด้วยความใหญ่ครับมันเข้าไม่ถึงบอลอะไรครับ แล้ว มาอีกครั้งหนึ่งพยายามจะเอาคืนให้ได้ใจสู้จริงๆฮังการีและส่วนขึ้นมาฝากต่อในจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็นทีมชาติอังกฤษเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายต่อไปครับฟุตบอลโลก ปีนี้ครับโอ้โหถือว่าดูเดือดจริงๆและโนอาครับโอ้โหยิงแม่งทุกนัดจริงๆฮะ เป็นความหวังของทีมชาติจริงๆครับวันนี้ นี่ครับวันนี้ก็ถือว่าทำผลงานใช้ได้นะโอเคแหละโดยรวมทีมอาจจะเป๋ๆบ้างในครึ่งหลังแต่ก็ชนะมาได้ครับทุกคน เน้นเกมรับซะส่วนมากนะอังกฤษในช่วงสองนัดที่ผ่านมา ฟอร์มโดยรวมส่วนตัวอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผลลัพธ์ได้ก็โอเคและทีมที่เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นเบลเยียม สเปนโปรตุเกสและก็อังกฤษครับทุกคนโอ้มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะเข้าไปเจอโปรตุเกสนะในรอบต่อไปก็ถือว่าดูเดือดเหมือนกันเลยครับผมเอาเรื่องแล้วนะเริ่มที่จะเจอทีมใหญ่ๆแล้วเพราะรอบลึกแล้วเอาจริงๆสองรอบที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เจอทีมใหญ่มากนะเราผ่านมาได้แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยไม่โปรตุเกสเบลเยียมก็สเปนเลยครับและเราจะเจอกับโปรตุเกสโอ้โหกูเจอพี่โดพี่โดยังเล่นอยู่วะเนี่ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันใน part ต่อไปแล้วกันนะทุกคนโอเคครับ part นี้เดี๋ยวเราอาจจะพักกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ FIFA World Cup ของวิลเลียมอาร์ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับช่อง Bigbosswtf หลังๆก็จะเริ่มที่จะมีไลฟ์สดมากขึ้นนะครับเดี๋ยว TikTok ก็จะมีนะก็จะมาช่วงประมาณทุ่มสองทุ่มเต็มที่นะประมาณนั้นนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าผมจะมาไลฟ์ก็จะมาในช่วงนั้นแหละใครอยากพูดคุยตอบคำถามสนุกสนานมาพูดคุยกันได้ครับในช่วงนั้นและเจอกันนะครับผมในช่วงไลฟ์สดวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนรับชมมีความสุขครับส่วนการเล่นเกมและมาต่อกันใน part ต่อไปครับทุกคนบ๊ายบายครับ